ของแต่ละฝ่ายด้วยนะครับเริ่มจากคุณโสก่อนเลยครับเรียนเชิญครับ
ค่ะจริงๆก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะ เพราะจริงเนี่ยคุณแม่เนี่ยถามว่าเราเนี่ยได้มาจากไหนได้จากทางแม่โดยตรงเลย ที่บ้านเนี่ยค้าขายนะคะเราค้าขายตั้งแต่เด็กๆนะคะแต่เด็กๆเลยเนี่ยเราก็ขายของตั้งแต่เด็กทำให้เราเนี่ยมีทักษะใน skill เรื่องของเซลล์นะคะแล้วก็แม่เนี่ยสู้ชีวิตนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยทำงานหนักนะคะเลี้ยงลูกสี่คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือทำงานได้ทุกรูปแบบ เพราะงั้นให้ทำอะไรเนี่ยทำได้นะคะ เพื่อที่ทำให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้งานนั้นมาค่ะ ก็ได้มาจากแม่ตรงๆเลยนะคะ เลี้ยงลูกจบมาหมดเลยทำงานเรียนดีๆหมดเลยทุกคนค่ะต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ จริงๆแม่ขี้อายไม่กล้ามาพูด นะคะ เนี่ยแม่เลี้ยงตัวเองมาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณ
คุณ
ทำผมนะคะ แต่งหน้านะคะ โดยพี่ต๋อมนะคะ พี่ต๋อมนะคะ อันนี้พี่เขาอุตส่าห์ลางานที่ปตทมาเลย <laughs> มาแต่งผมทำหน้าอะไรนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็อุตส่าห์สละเวลานะคะ บางคนมาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ ก็อุตส่าห์มาที่นี่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะอ่ะพี่หล่อนะคะ
ต่อไปขอเชิญพี่หล่อครับกล่าวขอบคุณแขก
ก็ถ้าไม่มีพี่วิภาวันนี้ก็ไม่เกิดนะครับต้องขอบคุณพี่วิภา
นะ แม่เซอร์แม่เซอร์
เป็นคิวปิดเอง
นี่
ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ๋อและที่สำคัญขาดไม่ได้
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะคะ
อ่าฮะ
ด้านหน้าตกแต่งนะคะ แล้วก็ลูกโป่งอะไรต่างๆเนี่ยน้องเกียงนะคะวิภาพรค่ะ ที่เคยอยู่บริษัทเราค่ะเบคไทยนะคะ น้องเขามาช่วยให้นะคะ ตั้งทั้งวันเลยค่ะนะคะ มากับน้องเอ็กซ์นะคะ ตกแต่งร้านทำอะไรให้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ยค่ะอยู่ด้านนอกก็ไม่ยอมเข้ามานะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานที่ตกแต่งบรรยากาศร้านสวยๆนะครับนะฮะตั้งแต่จัดดอกไม้ลูกโป่งลูกโป่งต่างๆนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะค่ะ ใช่ แล้วยังมีอะไรอีกคะ
เอ่อนอกจากนั้นนะครับก็วันนี้ที่อย่างที่คุณโสขอไว้ว่าอยากเชิญเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่ที่สนิทที่ เรียกว่าแต่งงานแต่งการไปแล้วก็ประสบความสำเร็จในการครองคู่นะครับมาอวยพรให้กับคุณโสแล้วก็พี่หล่อทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณออยแล้วก็ขอเรียนเชิญรุ่นพี่คณะวิทยาพี่ปุ่มด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปุ่มและคุณออยด้วยครับ
นะคะระวังนะคะเดินไปเดี๋ยวน้องๆในร้านจะเรียกว่าบอสนะคะเพราะร้านนี้เป็นร้านของแบมเจนิสตาเมื่อก่อนเนี่ยคนทักผิดบ่อยนะคะว่าแบมพี่แบมพี่แบม นะคะ
ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ